Sun wakes up to make us better. Tell me we can make this work together. I know it's gonna be alright when I'm in my head.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Nskk7700TV ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Princess Connect re dive และวันนี้ก็หนึ่งวันทำอะไรบ้างสำหรับพี่เอ็นสไตล์พี่เอ็นเหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผม
お帰りなさいませ、
โอ้ยลิ้นพันกันอีกแล้ว
主様。
อย่างแรกเลยผมก็ login ครับ เข้าเกมที่แล้วต้อง login ไปธรรมดาแหละ แล้วก็กดเข้า clan ครับผม
ルナ、お外は好き。
Clan ผมยังรับคนอยู่นะ clan ซีเกอร์ครับผม ชื่อเท่มากเลย มีคนใน clan แค่2คนเอง เข้ามาได้กันนะครับ เข้ามากันได้นะครับ โอ้ยตายแล้ว พูดผิดอีกแล้ว ถ้าผมพูดผิดผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม แล้วก็ไปกดกาชา normal กาชาฟรีมาละ2ครั้ง ก็จะได้แบบแปลนอาวุธมา แล้วก็เสียตัวละคร ต่อไปก็เข้ากิลเฮาส์
お兄さん、今日は何して遊ぶの？
กดรับของมา จริงด้วย อย่าลืมไป
往々にして取るに足らないものさ。
ซื้อมานาด้วย เพราะว่าผมใช้เปลืองมากเลยมานา
真似し
คนอื่นมีสะสมเป็นร้อยๆล้าน เขาทำยังไงมันก็ไม่รู้ แล้วก็ quest ค้นหา
クエストを攻略するとアイテムが手に入るんだって。もらえるものはもらっておきましょう。
ใช้ตั๋วข้ามไปเลย เพราะว่าผมมีตั้ง 8,400 กว่าใบ ต่อไปก็ quest มานา เมื่อกี้คือขวด potion อันนี้มานา โอเค 2 ล้านเลยเหรอ ที่เริ่มมีอีเวนต์อยู่นี่ไง เพิ่มจำนวนการ drop อ๋อ ต่อไปก็เข้า dungeon ครับผม หนึ่งวันทำอะไรบ้างก็เข้า dungeon ท้าทายไปเลย เอาละ
さあ準備。
ได้เวลาลุย สวยละ กดไม่ติด กดไม่ติดค้าง
私の糸からは逃げられませんよ。
กด skill เปี้ยง
お魚はんと一緒に。
ล็อกเอาไว้
メルヘン
ปงปังปงปัง ตายหมด จริงๆแล้วสิ่งนี้แค่ขั้นแรกถ้าขั้นประมาณ ชั้นสูงๆอ่ะ
おととい来やがれ。
คือโหดมากเลย นี่แค่ชั้นสอง เพราะชั้นสุดท้ายมันคือบอส เพราะชั้นสุดท้ายคือบอส ช่างเหอะโอเค ต่อไปผมก็ เข้าหอคอยลูน่านะ แล้วก็ตีหอคอย เอาตัวที่เล่นบ่อยที่สุดไป ลุย เอาละ มา
切らせてやる。いきますよ。
ฟันเข้าไป โอ้ค้างค้างค้าง โอ้ยเกือบตาย มุยมิเกือบตาย
超全力全開。プリンセスストライク。
ตูม ตีเข้า ฟาดดาบ บึ้ม
乱れ打ち。
เอาไปเลยธนู
お兄ちゃんのためだもん。楽勝ですよ。
ฟื้นฟูด้วยเพราะว่าตัวละครเลือด เกือบตายตัวนึง โอเคต่อไปก็ Battle Arena อันนี้ผมไม่เคยชนะเขาสักทีเพราะว่าผมแบบไม่ค่อยได้อัพตัวละครเท่าไหร่ 80,000 ปะทะ 100,000 บ้าไปแล้ว และผมก็พร้อมจะพลีชีพแล้ว พลีชีพกัน พลังต่างกันฟ้ากับเหว คงไม่ต้องบอกว่าผมจะแพ้หรือชนะเพราะว่าผมแพ้แน่นอน
ビビらせてやるよ。
ไปแล้วหนึ่งตัว
もらった。道を開きな魔物ども。世界を沸かす極光。
ไปแล้วสอง ผมไม่ละไป เพราะผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับอารีนาอยู่แล้ว
もう一人の私よ。
เพราะผมเน้นเล่น ด่านหลักมากกว่า จิว
世界を沸かす極光。ディバインレ
ดูสิครับตีเขาแทบไม่เข้า ที่เขาตีติดคีเป็นพันเป็น 9,000เป็นหมื่น ผมขี้เกียจอัพเองแหละ โอเคต่อไปก็Princess Arena อันนี้เหมือน Arena เมื่อกี้แหละแต่ต่อสู้3 turn จะสู้กับคนไหนก็เลือกได้เลยแล้วก็จัดปาร์ตี้ แล้วก็เริ่ม battle กัน มาปาร์ตี้ที่1ได้เวลาเริ่ม โอ้ ไหวไหมนี่ บึ้ม ไม่ตายแต่ โอ้โดนฟาด
ディバインレイン。
บึ้ม ไม่ตายสักตัวโอ้แย่แล้วโดน ตีทีมเดียวกันเฉยเลย บึ้ม ไปหนึ่ง แล้วเราก็ <laughs> เหลืออยู่2ตัวสุดท้ายแล้ว จิ้วโอเคไหวอยู่
お腹はすくけど勝ててよかった。
เทิร์นที่2 Now loading
勝ち切りましょう。ご飯ご飯ご飯。甘えていいんだよ。任せて。精霊よ。ルナと遊ぼうよ。ファントムホール。
บรึม โอ้ยิงไม่เข้า ตูมโอ้โหตายไปหนึ่งและทีมเรา
オーロラサンクチュアリ。
รีเจนเลือด
楽しいな。はい、見てなさい。
นี่แหละตัวโกงเลย
ニューイヤーバ
ปัง
ー。お姉ちゃんの本気だよ。
เคลปีใหม่
パニッシュ。
โอ้ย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 
楽しいな。
โอ้ชนะ
もっと楽しいことしたいよ。
ในรอบหลายปีเพราะผมไม่เคยชนะเขาสักที เย่ ต่อไปก็ quest สำรวจ
この先は神聖な場所
ผมก็จะไปล่องรอย quest ล่องรอยศักดิ์สิทธิ์แล้วก็
ここで手に入れたアイテムで専用装備を作成できるみたいね。
ใช้ตัวข้ามเหมือนเดิมแหละเพราะผมขี้เกียจ
アイテムが集まったら
เอาเศษ
早速作ってみましょう。
อะไรนะเขาเรียก เดี๋ยวผมแป๊บนึง เศษรูปหัวใจสีชมพูเนี่ยเอาไว้ อัพ ของตัวละครของประจำตัวละคร ต่อไปก็เล่นกิจกรรมกันครับผม อะไรเนี่ย การสืบราชการลับ
なかなか尻尾をつかませてはくれないな。
ไม่โผล่หางอะไรออกมาให้จับ โอเคครับ ก็ เพิ่งปลดล็อกเหรอ
私。
quest กิจกรรม ตายคนขี้เกียจก็จะทำแบบนี้ แบบนี้เลย ใช้ตัวข้าม ใช้ตัวข้าม 17 ใบพอ อ่าฮะ แล้วก็ ใช้ตัวข้าม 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 สไตล์คนขี้เกียจอยากได้ชิ้นส่วนตัวละครก็ทำแบบนี้แหละ อยากได้ตัวไหนก็เลือกเอา ใช้ตัวข้าม แล้วก็ตีบอสกัน ข้ามเหมือนเดิม บอส4ตัว ชึบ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  โอเค ต่อไปก็ไปรับ quest ภารกิจของอีเวนต์
受け取ることができる報酬があるようです。
จึ๊บ รับตาผู้พิชิตมา
確認してみてください。
แล้วก็เข้าไปตรงเปิดสมบัติ
ギルド管理協会です。
เปิด แลกอีกครั้ง โอเค รางวัล รอบที่1ไปแล้วก็ reset สิครับ reset เรียบร้อย โอเค
お疲れ様です。
reset แล้วก็ไปกดรับ quest ด้วย
報酬がもらえますよ。
50,000เน้นๆ
チェックしてみてください。
แล้วก็ไปอัพตัวละครครับผม เพราะว่าเรามี mana แล้ว อ่ะเรากดนี่ก่อน จึ๊บ อัพตัวไหนดี แล้วแต่เลย ผมจะเป็นนินโผก็แล้วกัน น้องนินโผ โอเค อัพนี่แหละ แต่ตัวละครมันจะอัพตัวที่เล่นบ่อยๆ ที่เล่นบ่อยๆเอาเป็น มวยมีแล้วกัน อัดให้หมดเลยเนี่ยสาเหตุที่มานาผมมีไม่พอเพราะผมอัดแบบนี้แหละ อัดให้หมดเลย โอเคต่อไปก็ เข้าร้านค้าสิครับ เพราะว่ามันจำกัดเวลาแค่10นาที
主様、
อยากได้อะไรก็แลกเลย
旅の準備を整えて、より充実した冒険をいたしましょう。
ขาดอะไรก็แลกเลย แล้วผมจะไม่ลืมที่จะซื้อ potion เอาไว้อัพเลเวลตัวละคร หรืออยากจะซื้ออะไรก็เลือกซื้อได้ครับ ตามนี้เลย ตามหมวดหมู่นะ แล้วก็อย่าลืม
パパとママみたいになれたら
รับของขวัญที่ไปกดเมื่อกี้ด้วย
きっと楽しいと思うんだ。
だから待っててね、お兄さん。
นี่นะครับ สไตล์คนขี้เกียจ
広がるポケット
แล้วก็ไปกดรับภารกิจ
旅へ駆け出そう。特定の条件を達成すると報酬がもらえますよ。
ก็ประมาณนี้แหละครับ วันวันหนึ่งทำอะไรบ้างในเกมนะครับผม ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย